ไก่คันแหละ
ไก่คันแล้วพี่น้อง
ไก่ยังมาคันยังมาเลย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แต่นี่ก็คันได้กัน
มาผิงไฟเด้อพี่น้อง
คันตะเว็นตกดินแล้ว มืดๆแล้วขันมันสิคลำ
ตะเว็นตกดินผัดขัน
บ่ แนวมัน
ฮะ
ได้อยู่ส่ำนี้ฮะ สมมุติว่า 7-8 โมงแล้วขันแล้วคลำ
เอ้า ค่ำผัดขันอยู่นะ
เอ้า ส่ำนี้ก็แนวมันแหละเนาะ คือธรรมดา
ใช่เจ้าว่า
สบายดีพี่น้อง
ไก่ขันกลางคืนพุ้นมันคลำ
เออ
ตอนดึกๆพุ้นเนาะ
กับกระตากเนาะ
เออ บ่แม่น มันบ่เป็นไก่ขันเนาะ เพิ่นไก่กระตาก อย่าว่าไก่กระตาก ไก่กระตาก
มันสิไข่แล้วของข้อยว่า แต่ว่าพ่อใหญ่พงว่าสิเอาอัน
ไก่กระตาก
เสา
เออ แล้วเลยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นไปแล้ว ฟังเบิ่งก่อนแล้ว เงินก็เบิก <laughs> เบิกเงินล่วงหน้าไปแล้วเลย สมอยเลย เฒ่านี่ก็เนาะ
แม่นหยัง
จะว่าไปแล้ว
เอาอันนั้นให้เพิ่นน่ะไปตัดต้นอันเสาอันนั้นคอกไก่ให้ พอเพิ่นได้อันค่ากับข้าวกับน้ำค่าน้ำมันรถนะ
ข้อยกับเพิ่นไปเอานำ 20,000 มื้อเช้านี่ เพิ่นว่าเอาถ่านมาให้เด้อ 20,000
เออ หันเห็นบอก ข้อยบอกแล้วให้ลาวเอามาให้ก่อน
ข้อยเอาให้แล้ว 20,000 มื้อเช้านี่ค่ะ
เอาหยังเกาะ
เอาเงินให้พ่อใหญ่พงค่ะ
เอาถ่าน
ลาวบอกว่าสิเอาถ่านให้ จักหน่อยเอาถ่านมาส่ง
ค่ำแล้วยังบ่เห็นอยู่ อันนี้ก็ต้มกาน้าอีกแล้วนี่
ลาวบ่ได้เป็นคนขี้ลืม
บ่แม่นคนขี้ลืมอะนะเขาว่า โอ้ย <laughs> เนาะพี่น้อง เอ้า แต่ก็อย่าแล้ว มื้ออื่นพุ้นแหละ ว่าสิพังไม้ 48 เฮาก็บ่พอเด้
ไปซื้อเอา
เออ ค่อยใช้
สบายดีพี่น้อง หมดสู่ผู้สู่คนนะจ้า มื้อนี้แม่จีมาทำกับข้าวเด้อพี่น้อง เฮ็ดลาบนก ลาบนกพ่อแอเอามาแต่มหาไซ
สบายดีจ้า หลังกองมาผิงไฟ
ลมหนาวๆ นี่ยังกินต้ม
ทางหลังกองผิงไฟเด้อพี่น้อง หนาว ทุกคนหนาว
เจ้า เจ้าไปกินเท่าไหร่
มีอันนั้นเป็นสามห่อ
เอาไว้ จะว่ามีอันสีเขียวๆ แล้วก็กินเดี๋ยวจะห่อ
ห้าห่อ
เอาดีๆ
ห้าห่อ พนักงานกินนะ
ผิงไฟเลยพี่น้องเอ้ย มันหนาว
หากินลาบนก
หากินนก ลาบนก
แม่เอ้ย เมือไปข้อยสิล็อกประตูเด้อ สิเอากระแจมาให้แม่ บัดน้องสิมาให้มันยัง
ว้า ได้ดีๆ เลย
ไว้จน
ผู้ฟังนำบ่ทันได้นี่ได้
ฟังนำจนบ่ทัน
หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ว่าบ่เคยกินอันนกอันนี้เนาะ
บ่เคย สิกินก็สิแม่นเป็นโตทำอิด แล้วก็เป็นมื้อทำอิดแหละ
นกนี่นะ ข้อยละมักแท้ได้นกหนูกระฮอกกระแต
หนูก็ยังไม่เคยกินหนูก็
มันเป็นอะไร มันหอมในปากมันอหย่างนี้เป็นน้ำผู้มักอะไรคือว่าเนาะ เห็นได้จะกินอยู่บ่
เห็น
เห็นแลนเนี่ย
เห็นกินแล่นก็แล่นแล่นก็กินนะแล่นโตอันนั้นเนาะเขียวๆโตเขียว
นก
เอามาหมก
มาแต่มหาไซ
ยังบ่ทันได้กินนกอันนี้ยังบ่เคยกินนี่หนูก็ยังบ่เคยกินนี่กระป้อม
กินแล้วกระปอม
ยัง
อ้าก้อยกระปอมใส่หมักม่วงแซ่บ
แซ่บได้ก้อยกับป้อมใส่มะม่วงได้
แซ่บบ่
แซ่บไปนี่แหละ
แซ่บ
เพิ่งบ่ได้จังเป็นเพิ่งบ่ได้จังได้กินอีกจ้ะ
อ้าวเดี๋ยวมันมีก่อนคอยสิซื้อมา
มันมีขายเขาจะเอามาขายแล้วก็ซื้อมาเฮ็ดดูแล
สู่กิน
สิกินน้ำ
หอม
กินข่อยเลย
เอาก้อยใส่มะม่วงเนาะหอม
เออแซ่บคือหยัง
สมๆหอมอันนี้นกนี่ก็คือกันนี่ลาบนี่หอม
นี่ก็เสียงอันปกปกปกนี่ก็แม่จีดแล้วอันผักนกเด้อพี่น้องเด้อนี่เขาเอิ้นนกหยังก่อนนี่
นกเหลือง
นกเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ
นกหัวจุก
ลาบนก มันสนานี่เนาะ
สบายดีจ้า
จ้าลุงเปล่าอ่ะ
<laughs> นางใหญ่ก็มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มากินผู้เดียวนะไปเบิ่งเบิ่งอ่ะ
สิเฮ็ดหยังนี่นางใหญ่
ต้องมี
ปังเบิ่งนางใหญ่สิกินหมี่พี่น้องห้าห่อกินเบิดบ่นางใหญ่เบิดโธ่
ถ้าเป็นห่อสีส้มอีกประมาณสี่ห่อใส่หน่อยหนึ่ง
โธ่ห้าห่อ
ดี
เบิ่งลูกสาวเจ้ากินปานนี่ยังบ่ตุ้ย
กินค่ะ
ลูกสาวกินปานนี่ยังบ่ตุ้ยอยู่
มีผักแต่
ข้อหาห่อเดียวก็บ่อยากหมด
ผักบงเด้ยังไง
ทางนั้นก็เสียงผักโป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 กทางนี้ก็ปิ้งมันไปนำพี่น้องเอ้ย
นี่ปิ้งมันแน่นี่ค่ะปิ้งไฟไปพอ
วันนี้ฮักมาเตรียมซอยหอมเมียนเด้อพี่น้อง
สีมืออันแม่เฒ่าจีดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิได้เมื่อแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินแล้วน้าบ่าวเป็นคนเอามาน้าสาวเป็นคนเฮ็ดจำบ่ว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะเอามาให้เฮ็ดให้กินนำ
เฮ็ดอีกนะ
ทางนี้ก็ผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิไปเฮ็ดในไรต่อนี่
ขั่ว
สิเอาไปขัวเด้อพี่น้องเด้อ
ไปขั่วใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องใส่อีก ใส่ ผงนัวด้วยจ้า คั่วให้มันสุก ก้อนผงหมก
คือสิมันเนาะ แซ่บ ลาบนก ฝีมือแม่เฒ่าจีดเด้อพี่น้อง หอมขนาดพี่น้องปานนี้
หอมนะ
คั่วจนผงเลยบ่
เออ คั่วมันสุกหั้นนะ คั่วให้มันสุกเลย ใส่น้ำปลาอีกก่อน นั่น พอ
ผู้สาวเฮ็ดหยังเนาะทางนี้
เห็นแล้วบ่ เจ้าถามนี่
ถามก็เขินเลยนะ ถามเดี๋ยวนี้ เบิ่งเพิ่นไปเก็บผักมากินกับอันนี้เด้อพี่น้อง เอาออกไปเหลืองๆ นี่เลือกออก เออ เอาแต่ใบเขียว
ๆ แล้วก็ผักชี
นี่ผักชี เอามาแต่สวนแม่เพิ่นเองละปลูกพี่น้อง
หากระตาเอาบ่
มื้อนี้กินข้าวนำกันได้มื้อนี้นะ
แม่น
วงใหญ่คือเก่า เบิ่งปิ้งมันเฮาพี่น้อง
ฮะ นี่ตัดบ่สะโอน
ฮะ ล้าง ล้างเลย ล้างหล่อนๆ ม้วนกินกับฮากมันเลย
มีตัดก็ได้บ่
มีตัดก็ได้ มันอ่อน
ตัดก็ได้
ทางนี้ก็สิปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มะนาวใส่หน่อยหนึ่ง มันหอม มันมะกอกด้วยเนาะใส่
บ่มีแล้วมะกอก
มันข่าเด้อ ข่าโฮยเด้อพี่น้อง ข่าโฮยเด้อพี่น้อง
แซ่บขนาดเลยนี่
เผ็ดลงเด้อพี่น้อง
เฮ็ดกับข้าวยามแลงยามใดมีแต่แนวแซ่บๆ เฮ็ดให้ข้อยกินหลายนี่นะพี่น้อง
ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง
โดยเฉพาะน้าสาวเฮ็ดให้กินนี่แซ่บ
นี่
บ่ได้ย่องใส่เด้ แซ่บอีหลี
ใส่ขลุ่นใส่หมดเลยเด้อ ผักหอมลงมาเลย เออ
หอมใส่มัน
เออ นั่นล่ะ นี่คือเส้นผักหอมตัวนี้กับซอยบ่ขาดวะ
หอมขึ้นมาแล้วบัดนี้
หอมขึ้นมาทันทีทันควันเลยพี่น้อง อร่อยนะ
อร่อย อร่อย แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาบนก นี่ก็สิเตรียมทอดไข่ให้เด็กๆ เด้อจ้ะเด้อ
บัว
แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ พาใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง